โอเค
จับคู่
นี่ก็คือเป็น
ว้า
เลย เอามีคนบอกหน้าคล้ายกันด้วย
มา
เราไปแล้วนะ
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
ความสวยของเรา
ความสวย
ความสวยของเรามันก็คือสวยตลอด
ก็สวยก็ต้องดูแลตัวเองกันไป
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
มันไม่มีคนมาดูแล
ไม่เป็นไรเราก็ดูแลตัวเองได้ไม่ติด
มันไม่ นี่มันจะปลายปีแล้วนะเธอ
ปลายปีแล้วยังไงหรอ
มันต้องเขาน์ดาวน์กับคน
ปลายปีแล้วเหงาอย่างเงี้ยหรอ
เออ
หนูก็มีน้องชายมีผู้จัดการมีครอบครัวที่เราจะไปเขาน์ดาวน์กันได
เอ้อมันเป็นแบบว่า บรรยากาศคนเหงาอะไรอย่างเงี้ยมันเคยความรู้สึกนี้ไหมเออเออเออ
ไปกับคนเหงาคนโสดเงี้ยหรอ ชินแล้วแหละตอนเนี้ย <laughs> จะเรียกว่าอะไรก็
ใช่ปะ
เราก็มีแบบว่า สิ่งอื่นๆให้โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องชายเนาะน้องชายก็เข้ามาดูแลกินอะไรเงี้ยมากขึ้น
ยืนยันว่ามันทดแทนกันได้สิ่งเหล่านี้
ทดแทนได้นะทดแทนได้จริงๆถามว่า เราก็ไม่ได้แบบว่าไม่อยากไม่ใช่ว่าไม่อยากมีก็ไม่ได้แบบรีบร้อนมาเมื่อไหร่ก็ได้นะตอนนี้รู้สึกว่าเราอยากไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องสิ่งที่เราอยากทำนะตรงนี้ก่อน
แสดงว่าชีวิตคนโสดตอนนี้มันคือ happy ที่สุด
ปี้นะคะรู้สึกว่ากินขยับตัวอะไรเงี้ยก็ง่ายอะไรเงี้ยทำอะไรก็ได้อยากจะทำมีความฝันทำธุรกิจข้างหน้ามันรู้สึกว่ามันก็เราเดินหน้าได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าน้องห่วง
อะไรนะ
น้องชายที่
ก็ห่วงแหละน้องก็ห่วงน้องก็บอกว่าถ้าจะหาผู้ชายได้ก็ต้องหาให้ได้ดีกว่าเขามากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
น้องชายที่เรามีเนี่ย เออ โอ้โห
ก็คือดูแลดีทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่มันก็คือดีไงก็กำลังมองว่าถ้าคนที่จะมาดูแลชีวิตพี่สาวเขาอะก็ต้องเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ดูแลได้เท่ากับที่ดูแลเขาดูแลเรา
ใช่ไหมล่ะ เออ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือโจทย์ยากแล้วแหละ
ใช่เขาก็กรองให้เราอะมันก็ดีเพราะเราก็เป็นเออเออไงเวลาเลือกคนเราก็เออเอออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าหลังจากนี้ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตกรีนก็ต้องแบบว่ายากขึ้นกว่าเดิม
คิดว่ามันก็เหมือน
คัดมากขึ้นกว่าเดิม
ก็คงต้องผ่านการคัดกรองหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกพอเราโตขึ้นแล้วอะนะตอนนี้อายุเราก็มากขึ้นเราก็คงอยากจะได้ตัวจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่พร้อมที่จะแบบมีครอบครัวเลยแล้วก็ จับมือกันไปทำอะไรที่มันเป็นอนาคตร่วมกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอย่างนั้นเรื่องของสเปคยังสำคัญ หลังจากที่เราแบบ
มันก็คงมีอะค่ะก็มีประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โฮจำกัดหรือมีเงื่อนไขเยอะอะไรขนาดนั้นคิดว่าสิ่งสำคัญเลยอันดับแรกคือเรื่องของทัศนคติหรือว่ามุมมองที่เราต้องเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาต้องสามารถเข้ากับครอบครัวเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเหมือนแบบพร้อมที่จะปรับตัวกันทั้งคู่ด้วย
แล้วจริงๆตอนนี้มีคนเข้ามาบ้างไหมพี่
ก็มันมีบางช่วงแล้วก็บางช่วงมันก็ไม่มีอาจจะเพราะว่ากินแบบไม่ค่อยติดต่อกับใครหรือเปล่ากินก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเอ๋อๆงงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ๊ะเขามาจีบหรือเปล่าก็คือไม่รู้ต้องคอยถามผู้จัดการเขาพิมพ์มาแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย้เป็นงงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนชีวิตอยู่กับการทำงานแล้วกินก็แบบ
เป็นเออเลยนะ โอ เออเออเออ
เรากำลังจะทำธุรกิจด้วยแล้วก็เลยโฟกัสแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องถามเพื่อน
แล้วที่ผ่านมามีใครเข้าแสดงตัวออกมาว่าจีบเลยไหม
มันก็มีเหมือนต๊อๆอ่ะกินก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยก็ต้องถามเพื่อนแบบนี้คืออะไรแบบนี้เขาหมายความอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าต๊อเธออยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ย
เออเออ เออ สวยแต่งงและเออก็มีอยู่จริง
ใช่ถูกใช่ค่ะเป็นความแบบเป็นความงงอะไรเงี้ยมันเป็นเสน่ห์นะทุกคน
เออ เหรอ
แล้วเขามาต่อกันแล้วเขาก็ไม่ต่อเนื่องเหรอเขาก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ก็เหมือนแบบทางผ่านแบบมาเล่นนิดหน่อยแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบอ๋อเขาคงคุยสนุกแล้วก็อยากคุยด้วยแค่นั้นแล้วก็คิดว่าอ๋อโอเคมาคุยเป็นทางผ่านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น้
เออ เออ โอ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ปลายปีนี้ก็ celebrate กับครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะก็ว่าจะไปเขาน์ดาวน์กันที่เหนืออะไรอย่างงี้ค่ะจะไปดูร้านกาแฟของน้องชายด้วยค่ะ
อ๋อเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือน
ใช่เยี่ยมเยือนค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น จ้ะ
งานงานงานแสดงด้วย
เรื่องงานเรื่องงาน
อ๋อตอนนี้ค่ะตอนนี้ก็คือมี ซีรีส์ on air อยู่ค่ะทาง
ใช่
MONO นะคะ MONOMAX ค่ะชื่อว่าฆาตกรรม The Musical กำลังสนุกมากทุกคนอยากให้ไปติดตามแต่ว่าตอนนี้กำลังแบบสตรีมมิ่งอยู่ทาง MONOMAX แล้วก็ประมาณปีหน้าจะได้ดูในMONO Original ช่อง 29 ค่ะ MONO 29 นะคะแล้วก็ฝากสำหรับเขมจิราต้องรอดด้วยนะคะที่เป็นซีรีส์วายที่กินแบบได้กระโดดเข้ามาเล่นเนาะเป็นรับเชิญเลยอะค่ะก็เป็นครั้งแรก แล้วก็ยังมีทางช่องวันนะคะทางทายาทหมายเลขหนึ่งกำลังจะเปิดกล้องปีหน้าเหมือนกันฝากทั้งหมดเลยแล้วก็อ๋อมีของ MONO อีกปีหน้าเป็นละครอีสานจ้ะเป็นซีรีส์อีสานเล่นกับบิ๊กเอ็ม
โอ้ เอ้ย
ฝากติดตามด้วยนะคะทั้งหมดเลย
งานงานแน่นๆได้แล้วยังรับได้อีก
ยังรับได้อีกค่ะงานมาเรื่อยๆยังพร้อมค่ะจ๋า
เออ กับบิ๊กเอ็มเรื่อง
กับบิ๊กเอ็มค่ะเรื่อง เอเลี่ยนตาฮักรักนะนายต่างดาวค่ะแต่อาจจะเปลี่ยนชื่อเรื่องนะเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่กินแบบพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องเลยใช้เวลาถ่ายทำประมาณ2เดือนก็เสร็จหมดแล้วเหลือแค่รอสตรีมมิ่งรอ on air ทางช่องทาง MONOMAX แล้วก็ MONO 29ค่ะปีหน้า
แน่นๆจุกๆปีหน้าเจอกัน
แน่นๆใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณกรี
ขอบคุณนะคะ
น
ข้างในก็บอกข้างในบอกส่งเจนนี่มาได้เลยนะเจนนี่มา เจนนี่ได้เลย ตอนนี้กำลังช็อกอยู่ รวมรวมนะ
ทุกคนอารมณ์ตอนนี้ทุกคนหายใจไม่ทั่วท้องหมดแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่ พี่อ่านพี่อ่านพี่อ่าน พี่อ่าน
ยังอยู่ใน process อยู่
พี่อ่าน เอาใครอีก
กินจ้า ไปค่ะไปค่ะขอบคุณค่ะ